เอาเลยครับปอกทุเรียน ปอกทุเรียน เช้านี้กินทุเรียนนะครับ ทุเรียนของฝากจากพัทลุง เป็นทุเรียนพันหมอนทอง ปีนี้เป็นปีที่กินมาหลายปีแล้วครับไหนขอดูยุมหน่อย เอามาโชว์หน่อยครับ โอ้หมอนทองน่ากินมากเลยครับ ไม่รู้มีกี่ยุม อ๋อครับ โอ้โห ยุมดีมากเลยครับ หมอนทองต้นนี้ปลูกมาสามสิบปีแล้วครับ อายุนานมากเลยครับ แก่แก่กว่าผมอีกครับผม เอาครับเช้านี้เพื่อนๆมากินทุเรียนด้วยกันนะครับ ขอบคุณมากครับ